สวัสดีครับ ขอต้อนรับ ท่านเข้าสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นการออกมาแขวนห่วงให้ขบวนรถนะครับ เป็นขบวน เก้าแปดห้า ครับ รับชมครับ ครับก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่อง ป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็เป็นการออกมาแขวนห่วง ให้ขบวนรถนะครับ เป็นขบวน เก้าแปดห้า ครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้ะป๊าด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไว้ กับบรรยากาศที่ สถานีครับ สวัสดีครับ